สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัววันนี้จะมาทำ สูตรนี้นะคะ สูตรน้ำหมัก เพื่อไปกำจัดเพลี้ยที่มาเกิดกับพืชผักสวนครัว ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันนะคะ ก็จะมีเพลี้ยมารบกวนพืชผัก วันนี้ก็จะใช้สูตรนี้เลยนะคะ สูตรยาเส้น นำมาต้ม เพราะว่าเราไม่ได้หมักนะคะ ที่หมักเอาไว้ใช้หมดไปแล้วนะคะ สูตร ยาสูบแล้วก็เหล้าขาวน้ำส้มสายชูที่ทำเอาไว้ก็หมดไปแล้ว วันนี้ก็มาทำสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเร่งด่วน ทำ สูตรยาสูบ นำมาต้มนะคะ วันนี้จะใช้นำมาต้ม เรามีส่วนผสมอะไรบ้างตามชมกันค่ะ จะต้มยาสูบให้ เดือดแบบนี้นะคะ น้ำตอนนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ นี่นะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะ สูตรนี้ก็เป็นการทดลองทำก่อนนะคะ ลองทำไปฉีดพ่นเพราะเพลี้ยตอนนี้มา รบกวนพืชผักเยอะมากๆ เพราะฝนตกทุกวัน ใช้น้ำส้มฟันไม้ก็เอาไม่ค่อยอยู่นะคะ เราก็เลยมาทดลองทำ ยาเส้นจะมีกลิ่นที่ฉุน เพลี้ยแมลงก็จะกลัว แล้วก็จะใช้กาแฟหนึ่งซอง กาแฟก็จะ มดหรือว่าเพลี้ยจะไม่ค่อยชอบกลิ่นของกาแฟ แล้วก็จะนำมาเป็นส่วนผสม ต้มลงไปพร้อมกันเนี่ยค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้สบู่ลงไปด้วยนะคะ สบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไป ไม่ต้องมากนี่ค่ะ เพราะสบู่ก็กำจัดเพลี้ยแมลงได้เหมือนกัน เราก็จะนำมาเป็นส่วนผสม เมื่อทุกอย่างผสมกันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากที่เราพักไว้ให้เย็นเราก็นำมากรองนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาห้าโมงเย็นเราก็จะนำไปฉีดพ่น ก็ใช้น้ำอยู่ที่หนึ่งลิตร แล้วก็น้ำยาเส้น สามช้อน เป็นส่วนผสมลงไปในนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่า ฉีดพ่นเป็นยังไงแล้วอีกสามวันนะคะ จะมาทำคลิปให้ชมอีกนะคะ แต่วันนี้เป็นการทดลองใช้ก่อนนะคะ ว่าใช้แล้วจะดีหรือไม่ดีนะคะ เราก็นำไปฉีดพ่น เนี่ยค่ะ เรามาชมนะคะ มดมากินเพลี้ยเต็มเลยนะคะ เพลี้ยแป้ง เนี่ยค่ะ ตอนนี้จะเกิดเป็นเพลี้ยแป้งเยอะมากๆ แล้วก็จะมี ถ้ามีเพลี้ยแป้งก็จะมีแมลงหวี่ขาวนะคะ มารบกวน เราก็เอาส่วนผสมของสบู่ เพราะสบู่แมลงหวี่ขาวจะไม่ชอบกลิ่นของสบู่ เราก็เลยนำมาเป็นส่วนผสม ในการทำ มาฉีดพ่น พริกแล้วก็มะเขือ มะเขือพวงนะคะ เพลี้ยแป้งเพลี้ยไรขาวแมลงหวี่ ชอบ มากเลยนะคะสำหรับ พริกแล้วก็มะเขือ มะเขือพวง ก็ใช้สูตรนี้นะคะมาทดลอง เพราะว่าในยา ยาสูบหรือว่ายาเส้นก็จะมีสารที่ ทำให้พวก มดแมลงไม่ชอบกินนะคะ มีสารที่ว่า ไปทำลายพวก นะเพลี้ยพวกแมลงได้พวกมดได้นะคะ ยาเส้นนะคะ ส่วนกาแฟนะคะ กาแฟก็มีกลิ่นที่แมลงไม่ชอบ แล้วก็นำสามอย่างมาผสม มาต้มแล้วก็มาผสมน้ำฉีดพ่น ช่วงนี้แมลงหวี่ขาวแล้วก็เพลี้ยแป้ง อาจจะมาเกาะกิน พริกเยอะมาก สูตรนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่จะนำมาทดลองใช้ ถ้าหากว่าใช้ดียังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ชมอีกนะคะ หลังจากที่ใช้ไปครั้งหนึ่งนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสามวันก็จะมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะช่วงใหม่ๆแบบนี้เราต้องฉีด สามวันฉีดครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะใช้ห้าวันหรือเจ็ดวันมาฉีดพ่น เพราะสูตรนี้ก็จะทำไม่ยาก เราจะ ไม่เก็บไว้นานนะคะ เพราะว่า ทำน้ำต้มแบบนี้นะคะ จะไม่เก็บไว้นานค่ะ ในมะเขือเทศเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเกิด เพลี้ยขึ้นมา นี่ค่ะ เพลี้ยมาเกาะกิน มะเขือยาว ฉีดไปเลยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะเพลี้ย เพราะว่าฝนตกแบบนี้นะคะ น้ำหมัก ที่เราใช้ไปเราต้องมีการเปลี่ยนน้ำหมักบ้างนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเพลี้ยก็จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ถ้าเราใช้น้ำหมักซ้ำๆ คลิปนี้ก็เป็นการทดลองนำน้ำหมักสูตรผสมนะคะมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันสูตรกำจัดเพลี้ยแมลงหวี่ขาว แล้วก็มดที่มาเกาะกินเพลี้ยนะคะ ก็จะใช้ยาสูบหรือยาเส้น มาต้มแล้วก็กาแฟสบู่ ในยาสูบก็จะมีสารชนิดหนึ่งนะคะที่เรียกว่าสารนิโคตินที่แมลง ไม่ชอบกิน นะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ ก็จะมี สารก็เหมือนกันนะคะ เป็นสารที่แมลงไม่ชอบกินเหมือนกัน เราก็เลยนำมาเป็นส่วนผสม ส่วนสบู่นี่ค่ะ สบู่ก็จะช่วยไล่แมลงหวี่ขาวได้ดีมาก ก็เลยนำเอาสามอย่างนี้มาผสมรวมกัน เพื่อที่จะนำมากำจัดเพลี้ยแมลงศัตรูพืชในพืชผักที่เป็นมะเขือพริก แล้วก็ผักชนิดต่างๆนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นการทดลองใช้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใช้ดีก็จะนำคลิปมา ให้ชมใหม่อีกนะคะ หลังจากที่ นำมาฉีดพ่นวันนี้ แล้วก็อีกสามวันนะคะ ก็จะนำ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะสามวันก็จะฉีดครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ